สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็มีโอกาสได้นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้เป็นพระขันนะครับ มีมาด้วยกันสองเล่ม รูปร่าง ใกล้เคียงกันนะครับ ใบมีดใกล้เคียงกันจะต่างกันก็ตรงที่ฝักกับด้าม ที่ยาวต่างกันนะครับ เรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะครับ เล่มแรกเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ ดูรอย ยุบรอยแห้งของงานะครับ งาเก่า รอยลั่นรอยแตก ออกสีขาวธรรมชาตินะครับ งาเก่านะครับ แผ่นรัดทำด้วยแผ่นเงินนะครับ สวยงามฝักทำมาจากไม้พยุงนะครับ ดูนะครับ การยุบตัวของไม้กันลั่นกันแตก สวยงามครับผม รัดด้วยแผ่นเงินดูนะครับ สวยงามมากครับผม ปลายฝักห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ ทำจากไม้เนื้อแข็ง ไม้พยุง ชื่อก็เป็นมงคล มีพุทธคุณในตัวนะครับ ดูสีงานะครับผม สวยงามครับผม เรามาชมข้างในกันนะครับ ฝักรวมด้ามเล่มนี้อยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ เฉพาะใบ พระขันนี่อยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งนะครับผม ลวดลายยันผ้าปิดตานะครับ ออกพระคาถา ใบมีดทำจากเหล็กชั้นดีครับ มวลสารหลอม เหล็กหลายชนิดเข้าด้วยกันนะครับ ยังไม่มีสนิมนะครับ คราบใคร ขึ้น ตามกาลเวลาครับ จัดว่าเป็นพระขันที่สวยงามครับผม การเข้าข้าง แน่นหนาครับไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ ท่านใดสนใจอยากบูชาไว้เป็นเจ้าของติดตัวติดบ้านติดรถนะครับ เป็นสิริมงคล แก่ตนและก็ครอบครัวนะครับ ป้องกัน สิ่งไม่ดีเข้ามากล้ำกลาย ทั้งมนต์ดำคุณไสย ลมพัดลมเพ สิ่งชั่วร้ายที่เรามองไม่เห็นนะครับ สนใจ ติดต่อได้มาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เรามาชม เล่มที่สองกันนะครับ เล่มนี้จะมีความแตกต่างจากเล่มแรกตรงที่ด้ามเขายาวนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวฝักรวมด้ามอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ ทำจากไม้พยุง เช่นกันครับผม กันรัดทำจากเหล็กดำนะครับ จากยังสวยงามครับผม ถึงจะการเวลาจะผ่านมานาน แต่ความสวยงามยังคงทนครับ ดูรอยลั่นรอย ยุบตัวของไม้นะครับมีน้ำหนักเบาครับ พกพาไปไหนติดตัว หน้ารถติดบ้านติดร้านค้า พุทธคุณทาง มหานิยมครับผม สิ่งชั่วร้าย ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ จัดว่าสวยงามมากครับผม ไม้รอยลั่นรอยยุบตัวนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับความยาว เรามาชมข้างในนะครับ จัดว่าสวยงามครับผม เสมาใบโพนะครับ เหล็กดำนะครับผม ไม่ใช่คราบสนิมนะครับ ธรรมชาตินะครับผม ความเก่าแก่เข้มขลังนะครับ ดูครับใบพระขันสวยงามครับผม การเข้าข้าง นะครับแน่นหนา ไม่มีโยกไม่มีคอน ลวดลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ ท่านใดสนใจ อยากบูชาไปเป็น มีเจ้าเป็นเจ้าของ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าเก้า หนึ่งหกหกสามนะครับ แอดไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ท้ายนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ